โรงเรียนบ้านปะอาวได้รับ เกียรติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ให้เป็นโรงเรียนแกนนำในการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยศาสตร์พระราชาลงสู่สถานศึกษา ประจำปี การศึกษา 2560 ซึ่งเป้าหมายมีโรงเรียนขยายโอกาส ทั้งหมด 56 โรงเรียน โรงเรียนมีครู1คน และนักเรียนแกนนำ4คน เราจัดอบรมเป็น2รุ่น โดยได้รับ ความกรุณาจากท่านดร.โกวิท เพลินจิต ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามาเป็นประธานในพิธีเปิด
ศาสตร์พระราชา จะ ใช้อยู่แล้ว เกี่ยวกับ การถอดบทเรียนซึ่งมีอยู่ใน เรื่องที่3 2 3 4 3 ครับ พวกเราได้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้กับนักเรียนในโรงเรียนของเรา และนักเรียนทุกคน ก็ได้เรียนรู้ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่อง ซึ่งประเมินผลได้จาก ในกิจกรรมต่างๆนักเรียนสามารถถอดบทเรียนสู่ 2 3 4 3 ได้ และ ระดับการประเมินผล รู้สึกว่าทำได้ แทบทุกคนครับในโรงเรียนนี้ การ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโรงเรียนบ้านปะอาว ก็ถือว่า อยู่ในลำดับ การประเมินก็ คงจะอยู่ในระดับที่ดีมากครับ เนื่องจากนักเรียนทุกคนถอดบทเรียนได้และ รู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันซึ่ง เขาเหล่านั้น ได้มีการเผยแพร่ต่อ บุคคลอื่นด้วย ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่าย ก็ รู้สึกว่านักเรียนใน โรงเรียนบ้านปะอาว เป็นบุคคลพอเพียงได้ บุคคลพอเพียงนี่คือรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำไปใช้ เมื่อนำไปใช้แล้วก็ต้อง แนะนำบุคคลอื่นเมื่อบุคคลอื่นนำไปใช้ สามารถสร้างเครือข่ายต่อกันไปเรื่อยๆเป็น ความพอประมาณของบุคคลทำให้ นักเรียน เป็นผู้ที่ มีความพอเพียงเป็นบุคคลพอเพียงที่อยู่ในระดับดีมากครับ
และการอบรมในครั้งนี้ ได้รับ ผล จากการที่เราอบรม นักเรียนสามารถ ที่จะเข้าใจถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและ ศาสตร์พระราชา ซึ่งใน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ทางโรงเรียนบ้านปะอาวนักเรียนแกนนำและนักเรียนทั่วไปเข้าใจเป็นอย่างดี จึงได้ถ่ายทอดให้กับ เครือข่าย นักเรียนและครูแกนนำ เข้าใจและสามารถที่จะ ไปถอดบทเรียนในการจัดกิจกรรม ในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ต้องขอขอบคุณมูลนิธิยุวสถิรคุณที่บ่มเพาะนักเรียนแกนนำของเราแล้วก็สามารถที่จะ มาเผยแพร่และก็เป็นวิทยากร ให้กับเครือข่ายได้เป็นอย่างดีขอบคุณมากครับ